วันนี้เราจะมาเปิดซีรีส์ Minecraft mod ใหม่ของเราเอง เย้ นี่ก็จะเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอด แต่เป็น Minecraft mod นะคะ เพราะว่าปกติแล้วที่เราเล่นก็จะเป็นปกติเลย Minecraft ปกติ แต่ครั้งนี้ที่ทุกคนมองเห็นวู้สวยงามนี่ก็คือ mod ทั้งนั้นนะคะ เพิ่มความมีสีสันในเกมวุ้ย เราก็มาเดินสำรวจก่อนเห็นอะไรแวบๆ ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่ามันคือ Minecraft mod มันก็จะมีนี่ไง สิ่งแรกที่เราเห็นมันก็คือมะเขือเทศนั่นเอง หวังว่า EP นี้นะคะ การเปิดซีรีส์ก็ทุกคนจะ enjoy นะคะ อุ้ยแกะเยอะมากเลย เราก็เดินสำรวจ ปกติแล้วเปิด เกม Minecraft มาก็ต้องตัดไม้ไหม แต่ทำไมเราถึงไม่ตัดไม้เราเดินสำรวจ อุ้ยแต่ว่าแกะมันเยอะมาก เดิน อุ้ยทุกคน เห็นไหมเรามาเจอตัวนี้ อุ้ยน้องขี้อายทุกคน น้องคือตัวอะไรนะ เวลาแบบอันนี้ไม่รู้จักชื่อน้องจริงๆ คือน้องจะหุบกระดองเข้าไปแบบนี้ <laughs> ใช่กระดองไหมเนี่ย ตีน้อง โอ้โห ดูดิ ดูคนใจบาป น้องก็ไม่ออกมาว่าน้องขี้อายมากเลยทุกคน โอเค ไม่ไปยุ่งกับน้อง พอเราเดินออกไปไกลๆน้องก็จะ โผล่หัวออกมาคืนนะ เฮ้ย ได้เวลาตัดไม้แล้ว อุ้ยทุกคน พื้นที่ตรงนี้มันสวยมาก นี่แหละว่าทำไมเราถึงอยากเล่น Minecraft mod เพราะว่ามันแบบมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ทำมากเลยโอเค ได้เวลาตัดไม้ทำลายป่าสักที มัวแต่เดินเที่ยวเล่นซะนานเลย กว่าจะได้ตัดไม้ กลับมาสู่เดจาวูเดิมๆนะคะ ก็คือการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็หาข้าวของในคืนแรกอะนะ มันก็จะ ลำบากนิดหน่อยอะนะ ในคืนแรกอะก็หาข้าวของไป อันนี้ก็คือการตัดไม้ที่เร่งรีบของเรานะคะ ก็คือ ตัดไปได้มา 9 บล็อกนะคะ แล้วก็มาคราฟเป็นอุปกรณ์ต่างๆ คือมันก็เบสิกอะนะ สำหรับ Minecraft อุ้ยทุกคนพื้นที่แถวนี้มันก็สวยมาก ทุกคนดูสิ อุ้ยตรงนั้นมี ไบโอมใหม่ด้วย ก็คือไบโอมที่มากับมอสนั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้นะ มันคือไม้ไผ่ป่าไผ่ที่ต้นไผ่โคตรใหญ่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ตอนนี้ขอทำการขุดหินเพื่อมาทำอุปกรณ์หินก่อน อุ้ยน้องวัว ตรงนี้มีวัวด้วย เลิศเลิศเลิศดีงามมาก หวัดดีวัว อุ้ยตรงนี้มีถ้ำให้ลงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้เราได้ขุดหรือเปล่า แบบว่าถ่านเหล็กอะไรเงี้ย อุ้ยเจอแล้ว พูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลย นี่ไง ป่ะ อุ้ยนี่ไงมีทางลงไปต่อ ดีเวอร์ อุ้ย อู้ทุกคนเราคิดว่ามันจะเล็กๆนั้นที่ไหนได้ก็ใหญ่อยู่นะ ดูในแผนที่ดิทุกคน อุ้ยมีถ่านตรงนี้เดี๋ยวเราจะขุดเหล็กด้วยนะ ถ่านด้วย คือแบบดีมาก นี่ไงขุดเลย มันก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะ เราก็ได้มาค่อนข้างที่จะโอเคเลย เสร็จแล้วเราก็เดินมาดู ขอฆ่าแกะหน่อยนะ เราไม่มีเตียงนอน ยังไม่มีเตียงนอนขอฆ่าน้องแกะหน่อย ตรงนี้แกะเยอะมาก ม้าก็เยอะด้วย หุย พื้นที่แถวนี้เหมาะกับการสร้างบ้านสุดๆเลย หวัดดีแกะยังไม่พอขอฆ่าเพิ่มอีก โอ้โห ดูคนใจบาป เสร็จแล้วเราก็ลงมาที่รูของเราเดิมๆนะคะ จะพูดว่ารูดีไหม ถ้ำ ถ้ำ จากนั้นเราก็จะต้องมาเผาอุปกรณ์ก็คืออาหารนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไม่มีอาหารกิน ตอนนี้มันก็เริ่มดึกแล้วเราก็พยายามจะนอนนะ แต่ว่ายังนอนไม่ได้ รอเหล็กเผาด้วยนะ ได้มา3ก้อน โอ้ ดีเลย ได้มาทำเป็นที่ขุดพอดีเลยนะเนี่ย นี่เราก็จะได้อยู่ในยุคหิน เอ้ย ไม่ใช่ยุคหินดิ ผิดยุคเหล็กแล้ว เย้ แล้วก็นอนนะคะทุกคน เดี๋ยวนอนตื่นเช้าขึ้นมาก็เจอกันเหมือนเช่นเคย โอเค เช้าแล้วเราก็เดินออกมาดูบริเวณล้อมรอบนะคะ มันก็สวยดี เราก็ได้ถ่ายรูปไปหนึ่งแบบ อู้ นี่ไงทุกคน อู้ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นถ้ำ แต่พอมาดูตรงนี้ก็คือมันคือถ้ำ มันไม่ใช่ถ้ำ อันนี้มันคือแบบ สุดยอดของความเป็นถ้ำเลย มันใหญ่มาก ดีเลย เราจะได้ลงไปหาแร่ตรงนี้นะ นี่แหละเป้าหมายสำคัญ โอเค ลงมาได้สักพักก็คือแบบแร่เยอะมากทุกคน ลงมาทีคือแบบรวยมาก นี่ ขุดไปให้หมดอย่าให้เหลือ อู้ มันใหญ่มากเลยนะทุกคน ดูดิ เอ้ย อุ้ย โอ้ มีค้างคาวด้วย อู้ ผี จากนั้นเราก็ได้ทะเลาะกับซอมบี้ แล้วก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ เดินสำรวจไปสำรวจมา อู้ มันลึกมาก แล้วมันก็แบบมีแร่เยอะมาก เหมาะเลยนี่แหละ สิ่งที่ฉันต้องการ ก็คือแบบเห็นแร่เยอะๆแบบนี้ก็สนุกเราเลยละสิ เราก็เก็บไปทั้งหมดเลยนะ ทั้งเหล็ก ทั้ง iron iron กับเหล็กก็เหมือนกัน ทั้งเหล็ก ทั้งถ่าน แล้วก็ lapis แล้วก็ redstone ก็คือเอามาให้หมดเลยนะคะทุกคน จากนั้นเราก็จะมา craft เป็นกล่องเก็บของ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้ของในตัวเราคือแบบเต็มมาก เยอะมาก เราก็เลยทำกล่องเก็บของไว้เก็บของนะ แล้วก็มาขุดแร่เพิ่มเติมอีก เราต้องการแร่เยอะๆนะคะ หลังจากที่เรามาลงเหมืองแล้วก็คือแบบว่า มีเท่าไหร่ก็หอบไปให้หมดนะคะ ช่วงกำลังกอบโกยอะไรประมาณนี้ ต่อตัวขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ อู้ ได้แล้ว ได้มา12 เฮ้ยทุกคนได้มาค่อนข้างเยอะ อย่างนี้เราต้องทำเป็นชุดเกราะได้แล้วนะเนี่ย เราจะได้ชุดเกราะเหล็กใส่แล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวก่อนจะคราฟชุดเกราะขอคราฟอุปกรณ์อันนี้เพิ่มเติมก่อนนะ แล้วก็มาคราฟเป็นเสื้อ แล้วก็ใส่เข้าไป จากนั้นขอคราฟโล่ก่อนนะ เพราะว่าเวลาแบบ skeleton เราโคตรเกลียดมันเลย มันยิงเจ็บมาก แล้วก็มาคราฟเป็นรองเท้า แล้วก็รอแร่อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะได้ ทั้งพวกกางเกง พวก อุ้ย กางเกงได้แล้ว นี่ไง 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 โอเคทุกคน นี่ไง ได้มาครบแล้ว คือแบบแร่มันเยอะนะ มันก็ค่อนข้างที่จะได้ไวหน่อย อุ้ยทุกคนเห็นอะไรฟ้าๆไหม มันคือเพชรนะ เราเจอเพชรแล้ว คือแบบ EP แรกเราเจอเพชรไปทั้งหมด3ก้อน คือแบบเป็นอะไรที่โอเคมาก เป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการมาก เดี๋ยวเราจะไปขุดเพชรกันนะคะทุกคน ดูดิ อู้ นี่แหละ ละลานตามาก ชอบมาก ขอแบบนี้อีกเยอะๆได้ไหม ขุดแร่เหล็กรอบๆบริเวณนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะ นั่นไงเพชรอีกก้อนอยู่ตรงนู้น มา ข้ามาเอาเจ้าแล้ว มีเพชรอยู่ตรงไหนที่หลงเหลืออยู่ก็ตามเก็บให้หมดครับ นี่ก็คือไอรอน โอ้ คือแบบเยอะมาก ชอบมาก เป็นการลงเหมืองที่มีความสุขมาก คือแบบมันแร่เยอะจริงๆทุกคน เราไม่ค่อยเจออะไรแบบนี้นะ ส่วนมาก มันเจอแต่แบบว่าน้อยๆอ่ะ นี่แล้วก็ปีนขึ้นมาเอากับสิ่งนี้เลยถ่านนะคะ ถ่านนี้ก็คือต้องการเยอะมากในช่วงแรกๆ เดี๋ยวนานๆไปมันก็อาจจะกลายเป็นขยะ ทุกคนเห็นอะไรข้างหน้านั้นไหม มันคืออะไรอ่ะ ป่า Deep Dark หรอ โอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ป่า Deep Dark ป่าที่มีน้องออนสลอตอ่ะ มันชื่อป่าอะไรวะ ทุกคนลืมละ แต่ว่าเราเจอเราชอบมากเลย เพราะว่าจะเอาไปตกแต่งบ้านได้ด้วย พวกของในนี้มันสวยทั้งนั้น แล้วก็มีเหล็กค่อนข้างเยอะเลยทุกคน เหล็กในนี้คือเยอะมาก ทุกคนเห็นไหม เห็นข้างหน้านี่ไหม เห็นข้างหน้านี่คือมีแต่เหล็กเลย แล้วก็มีเพชรด้วยตั้ง2ก้อน แต่ว่ายังไม่ได้ มาเก็บนะคะ เดี๋ยวจะมาเก็บทีหลังนี้ ให้รอได้ฟอร์จูนก่อนเราจะมาเก็บนะคะทุกคน นี่ก็บวกกับผีไปนะคะ แล้วก็จะไปเก็บเหล็กอะไรที่เหลือตรงนี้ ไม่ใช่ที่เหลือที่เรายังไม่ได้เก็บนะ นี่แล้วก็ รู้สึกว่าเริ่มอาหารจะหมดก็เลยเก็บผลไม้ไปกินนะ ผลไม้นี่ก็คือกินแล้วมันก็ได้น้อย แต่ว่ามันก็ยังพอประทังชีวิต แล้วเราก็เจอก้อนเหล็กแบบนี้ด้วย เป็นอะไรที่ดีมาก 1ก้อนนี้ได้มา9อัน ใช่ 1ก้อนได้มา9อันเลย คือแบบคุ้มเวอร์ นี่ลงทั้งทีก็ลงให้มันคุ้มไปเลย ได้มาแล้ว โอเค ตรงนี้ก็ขุดขุดไป อู้ยิ่งขุดยิ่งเยอะ ยิ่งขุดยิ่งเยอะ ขุมสมบัติทั้งนั้น ตรงนี้คือขุมสมบัติ โอเค แล้วก็มาเจอกับสิ่งนี้มันคืออะไรอ่ะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เก็บผลไม้กินสักหน่อย เพราะว่าหิวมาก ตอนนี้ท้องร้องจอกๆแล้วนะคะ เพราะว่าหิว จะบอกว่าที่ยังอยู่ ตอนแรกคือจะขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่า ก็ยังทนอยู่ เพราะว่ามันเริ่มหิวไง เราก็เลยแบบ ว่าจะขึ้นไป แต่ว่าของมันยังเยอะอยู่อ่ะ ความโลภมากอะนะ นี่เก็บไปให้หมด อย่าให้เหลือ ตรงนี้ก็คือแบบมีอันนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เค เราเอาไปแลกกับชาวบ้านได้ด้วย ดีมาก แล้วก็เก็บข้าวของอะไรที่มันน่าสนใจเอาไว้ไปตกแต่งบ้าน ก็จะเก็บไปให้หมดเลยนี่ ตรงนี้คือแบบ สวยนะคะทุกคน EP แรกก็จะเป็นการลงเหมืองแบบสุดๆ ก็คือเป็นการหาของแบบขั้นสุดนะคะ EP ต่อไปก็จะเป็นการทำอะไรต่อแล้วก็มารอดูกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรารู้สึกว่าเริ่มจะพอแล้วนะ ก็เลยทำการรีบขึ้นมาแล้วก็ กินอาหารไปหนึ่งกลุ่ม รีเลือด โอเค เราก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะพอแล้วก็ขึ้นมาแล้ว จริงๆอ่ะ คือของมันยังไม่หมดอ่ะ มันยังเยอะมาก มันยังเยอะสุดๆ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจขึ้นมาก่อนนะ อาหารก็หมดนะ เราก็เลยต้อง โอเค มูฟจากแร่ก่อน แล้วก็ไปหาที่ตั้งถิ่นฐานได้แล้ว ตอนนี้คือเราเป็นผู้คนไร้บ้านนะ เราจะไม่ไร้บ้านอีกต่อไป เพราะว่าเราต้องรีบไปหาถิ่นฐานของเรา โอ้ย บริเวณนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าตั้งถิ่นฐานอยู่แถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ คือแบบสดใสมาก ดอกไม้ก็เยอะ เป็นอะไรที่ชอบมากแบบความเป็นผู้หญิงอย่างเราก็คือแบบถูกใจมาก นี่แหละทุกคน แล้วเราก็ไม่มีอาหารจะกินแล้ว เราก็เลยต้องมาตีกันกับแซลมอนนะคะ เพื่อที่เราจะต้องเอาเนื้อน้องมากิน เพราะว่าเราไม่มีอาหารกินเลย เราไม่อยากฆ่าสัตว์แถวนี้มากนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีสัตว์ให้ เอามาเลี้ยงอีก เหมือนตอนที่เราเล่นตอนนั้น คือแบบฆ่าสัตว์จนหมดจนไม่มีที่เลี้ยงต้องเดินไกลนะทุกคน เราก็เลยมาฆ่าปลาอุ้ยแต่ว่าแซลมอนน่ากินมาก ดูดิ ดูแซลมอนนี่สิ ตัวใหญ่บักเอฟทั้งนั้น นี่ก็เหมาะโจรละสิ <laughs> ทีนี้โจรก็ ชอบกินซะด้วยสิ เราก็เดินปลาเรื่อยๆนะคะ ก็ เป็นแบบว่าเป็นแม่น้ำลำธาร แล้วก็เป็นพื้นที่สวยๆ มีรังผึ้ง มีดอกไม้ มีภูเขาอะไรเงี้ย ดีเหมือนกันนะเนี่ย เราคิดว่าจะเดินไปอีกสักพักนะ ถ้าจะมีที่ดีๆ เราก็คอยตั้งจริงๆเลย ตอนนี้ก็คือเดินสำรวจไปให้หนำใจก่อน ถ้าถูกใจตรงไหนก็คอยไปอยู่ตรงนั้น เอ้ย แต่ว่าลองข้ามตรงนี้ไปก็น่าจะโอเคนะเนี่ย อุ๊ย ตรงนั้นมีแบบว่าป่านั้นด้วย ป่าไม้โอ๊กนะ เนี่ย เราจะลองข้ามไปนะ ข้ามมาแล้วทุกคน เรามาเจอกับชาวบ้าน NPC แล้วก็เจอกับนี้ด้วยทุกคน เกรฟองุ่นนะ แล้วก็รีบเก็บเลย เราจะเอาไปปลูกต่อ ตอนนี้ก็คือของเต็มมาก เราต้องรีบหาที่อยู่แล้ว เพราะตอนนี้คือแบบของเยอะไม่ไหว ตรงนี้สัตว์เยอะมากทุกคน นี่แหละที่ที่เราอยากอยู่ใกล้หมู่บ้านด้วย เป็นคนที่ชอบทำบ้านอยู่ใกล้หมู่บ้านนะ เพราะว่ามันรู้สึกแบบว่าปลอดภัยอบอุ่น แล้วดูหลอดเลือดนะคะ เราตอนนี้ดีทุกคน ตอนนี้คือวิ่งไม่ได้แล้ว เราก็เลยค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบมาที่หมู่บ้าน แล้วก็ทำการ เผานะคะ เผาแซลมอน เพราะว่าเรามีแซลมอนอยู่ ก็ระหว่างรอเผาก็ไปเดินสำรวจชาวบ้านว่ามีอาหารอะไรหลงเหลือให้เรากินหรือเปล่า ชาวบ้านที่นี่ก็คือแบบใหญ่อยู่นะ เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่เลย เป็นอะไรที่ดีมาก เราเจอหมู่บ้านเราจะได้ไม่เหงาอีกต่อไป โอ้โห แล้วต้นไม้อะไรมาเกิดหน้าบ้านขนาดนี้เนี่ย อุ้ย มีอันนี้ด้วย มีของให้โดนะ บ้านแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่ามีอะไรให้โดบ้าง งานขโมยนี่งานถนัด อุ้ย มีขนมปังอยู่ แล้วก็มีนี่นะ พวกอุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะ อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ยังไม่เอาไปนะ เอาอันที่จำเป็นจำเป็นก่อน อย่างเช่นอาหารตอนนี้คือจำเป็นมาก เพราะว่าหิวมาก กินกินกิน โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหมู่บ้านมีอะไรบ้าง แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เห็นในหมู่บ้านก็คือกองข้าวนะ กองข้าวเขาเอาไปไหนกันหมดนะ ชาวบ้านเขาเอากองข้าวไปไหนกันหมด ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองมาสำรวจ เอ้า ในนี้ไม่มีกล่องเลย บ้านไหนมีกล่องบ้างเนี่ย เราขอดูได้ไหม ขอดูเฉยๆหรอ ไม่เฉยนะคะ ขอขโมยได้ไหม <laughs> โอ้ บ้านหลังนี้ใหญ่มาก โอเค โอเค ทุกคนหลังจากที่เราสำรวจหมู่บ้านเสร็จเราก็มาเจอกับนี่เลย ตรงนี้คือแบบถูกใจเราที่สุดเราก็เลยทำการตั้งถิ่นฐานตรงนี้เลย ก็คือเอาที่นอนเอากล่องอะไรมาวางเรียบร้อยนี่คืออาณาจักรของฉัน จัดแจงวางข้าวของเสร็จก็ทำการวางของไปในกล่องเลยนี่ คือของเยอะมากแล้วก็เพชรด้วยนี่ได้มา3ก้อน เดี๋ยวจะเก็บไว้ทำเป็น pickaxe เพชรนะคะนี่ แล้วก็จะมีพวกที่ด้วยที่เราไปเจอมาก็คือพวกองุ่น เฮ้ยแต่ตรงนี้คือสวยมาก แต่ว่าก็ต้องทำการถางเวลาจะปลูกอะไรนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีดอกไม้เยอะเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปสำรวจอีกเพิ่มเติมอยู่ฝั่งนู้นนะว่ามีไบโอมอะไรที่มีไม้แบบน่าสนใจบ้าง เพราะว่าเราจะได้มาทำบ้านสักทีนะ โอเค วู้ ตรงนี้คือสัตว์เยอะมาก เราชอบมากทุกคน จะได้ไม่ต้องไปลากสัตว์ไกลนะ ลากแถวนี้ก็ได้ เดินไปดูฝั่งนู้นกัน หวัดดีน้องม้า อุ้ย ฝั่งนั้นรู้สึกว่าเหมือนจะมีไบโอมบางอย่างอยู่ด้วย วัวก็มี ไอรอนโกเลมก็มี อู้ ทุกคน มีฟักทองอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปเก็บฟักทองมาดีกว่า นี่นี่ อุ้ย ทุกคน เห็นอะไรนี่ไหม น้อง เฮ้ย น้องคือเฟริกนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม แต่ว่าเราไปค้นดู น้องคือเป็นเฟริกนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะอุ้มน้องไปเลี้ยงนะคะ ทุกคน ดูดิ เฮ้ย น้องน่ารักมากน้องมาอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้ได้ไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นอะไรแวบๆไหม ตัวสีขาว อุ้ยน้องมีตัวสีขาวด้วยเฮ้ยเราชอบมากอะไรที่แบบน่ารักน่ารักแบบนี้เราชอบที่สุด นี่แหละคือที่สุด ที่สุดของความน่ารัก เดี๋ยวเราจะมาขโมยน้องไปเลี้ยงนะคะ แต่ตอนนี้ขอเก็บฟักทองไปไว้ปลูกที่บ้านสักแป๊บหนึ่งนะ ขอเก็บไปสักนิดหน่อย โอเค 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 อึ๊บ อุ้ย แล้วทำไมเราถึงไม่เอาขวานมาเนี่ย เราก็มาค่อยๆทุบทีละอัน <laughs> ทีละอันอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่า ชาวบ้านเป็นไง ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเอาน้องไปเลี้ยงทีหลังนะคะ ตอนนี้ปล่อยน้องไปก่อน ไม่รู้ว่าน้องจะยังอยู่ไหมนะ แต่ว่าก็ต้องอยู่แหละ บ้านหลังนี้เราเคยมาแล้วนี่หว่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ รู้สึกเหมือนจะยังสำรวจไม่หมดหรือเปล่านะ หรือคิดไปเอง เรามาที่ตรงนี้ก่อนนะคะ กลับมาที่บ้านของเรานะคะ เราจะมาทำการปลูกผักสวนครัวนะคะ ที่เราต้องปลูกก็คือค่อนข้างจะเยอะเลย ก็เป็นพวกพืชผักผลไม้นั่นเอง ทำการพรวนดินไปก่อนเลย นี่แน่ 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 คือเราอะเล่นมานานมากเลยนะ ประมาณหลายชั่วโมงอยู่อะ เล่นมานานสุดๆ จริงๆก็คือแบบไม่ค่อยได้อะไรหรอก เดินสำรวจไปทั่วนะทุกคน นี่แหละเราชอบการเดินสำรวจแล้วก็การทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆ ตอนนี้ก็ได้เวลามาทำที่ปลูกอาหารแล้วจะได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักที นี่ปลูกแครอทแล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ข้าวนะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่นี่ปลูกได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ หรือเปล่า ทำไม กดแล้วมันไม่ได้ ปลูกไม่ได้ทุกคน ตายละ หรือว่า เอามาลองคราฟดู โอเค ทุกคนเราได้เป็นเมล็ด seed มาก็คือ สตรอเบอรี่ seed นั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองเอาไปปลูกนะ น่าจะได้แหละ แต่ว่าลืมไปว่าเรามีอันนี้อยู่ด้วยนะ grape ก็คือองุ่น เราจะเอาองุ่นมาลอง craft ดูด้วย ได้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  เดี๋ยวเราไปลองปลูกดูนะคะ นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว คิดว่าจะปลูกไม่ได้ โอ้โห ถ้าปลูกไม่ได้นี่คือแบบเศร้าเลยนะ แต่คือทำไมอันนี้ปลูกไม่ได้อะทุกคน ปลูกไม่ได้เราก็ยืนงงเป็นไก่ตาแตก ทำไงดีล่ะทีนี้ โอเค ปลูกตรงพื้นได้ แต่ปลูกตรงที่พรวนดินไม่ได้ แต่สตรอเบอรี่ปลูกที่พรวนดินได้ งงไหม โอเค ปลูกได้ก็ดีใจด้วยปะ รีบๆโตนะจ๊ะ พืชผักผลไม้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเราจะไปทำอะไรอีก สิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือทำเป็นสะพานข้ามนะคะ เพราะว่าเราจะทำบ้านในภูเขานะคะ เพราะว่าตรงนี้มันมีภูเขา มันรู้สึกว่ามันน่าสร้างดีนะทุกคน นี่เราก็ทำการวางแบบนี้ไปเลย แบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากอะไรนะ เป็นการสร้างสะพานที่ค่อนข้างที่จะง่ายเลย นี่วางแบบนี้ไป แบบนี้ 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 โอเค ปึ๊บ วางผิดด้วย ทุบทุบ ทำการ ทำไมมันวางไม่ถูกสักที โอเค ทุกคนเนี่ย เราก็วางได้มาประมาณนี้ เราก็รู้สึกว่ามันก็แปลกๆนะ ตรงฐานนี่มันดูแบบใหญ่เกินไปอ่ะ แต่เราก็ เดี๋ยวเรามา ทำการเปลี่ยนทีหลังก็ได้ ตอนนี้ใส่ไปก่อน เพราะยังคิดไม่ออกนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าเราคิดออกเราก็น่าจะมาเปลี่ยนนะ แล้วตรงนี้ก็คือวางประตูรั้วไปนะ ให้เป็นแบบ เป็นสะพานข้ามแบบนี้ เป็นที่จับอะไรอย่างนี้นะทุกคนนี่
โอเคทุกคนสะพานเรามันก็จะออกมาประมาณนี้นะ หลังคาก็ยังไม่มีนะ เดี๋ยวคอยใส่ทีหลัง ตอนนี้ก็คือแบบขอไปพรวนดินตรงนั้นก่อน เพราะว่าเราจะอยากรีบเอาของเข้าบ้านให้เร็วที่สุด แต่ว่ายังไม่มีบ้านนะ เราก็ทำการพรวนดิน ตรงนี้ก็คือขุดให้มันเป็นพื้นที่ดีๆนะ เป็นทางเดินอะไรเงี้ย จะได้ทำบ้านให้มันสวยๆ โอเค ขุดได้ประมาณนี้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวสำหรับ EP นี้เป็น EP แรกนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้ลงคลิปมาค่อนข้างนานอยู่นะคะทุกคน โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปสร้างบ้านนะ อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ทุกคน มาเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย